ชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ วัณณุปถชาดก ว่าด้วยความเพียรไม่เกียจคร้านณพระเชตวันมหาวิหารในพุทธกาลครั้งนั้น หมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจำพรรษาอยู่รวมกันโดยสงบต่างขยันหมั่นเพียรศึกษาพระธรรมวินัยและเกื้อกูลกันเป็นอันดี ภิกษุรูปหนึ่งประพฤติตนเรียบร้อยขยันหมั่นเพียรในพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่รักของภิกษุในพระเชตวันตลอดห้าปีที่อุปสมบท
ท่านเนี่ยขยันหมั่นเพียรดีนัก
เออดีดีดีสักวันท่านจะบรรลุแจ้งในธรรมของพระพุทธองค์ได้แน่ๆ
เราจะขยันหมั่นเพียรประพฤติธรรมจนถึงพระนิพพานให้ได้
ภิกษุหนุ่มศึกษาพระปริยัติธรรมจนแตกฉานก็ปรารถนาจะเจริญภาวนาเพื่อบรรลุมรรคผลพระนิพพานจึงกราบลาพระบรมศาสดาออกวิปัสสนาในป่าลึก ตลอดเวลาสามเดือนในฤดูเข้าพรรษาพระภิกษุรูปนี้ปรารภความเพียรอย่างหนักแต่ไม่ประสบความสำเร็จไม่สามารถทำใจให้สงบได้เลย
เฮ้ยเมื่อไหร่จิตใจเราจะสงบได้เสียที มีแต่เรื่องทางโลกรบกวนสมาธิแค่บรรลุปฐมญาณยังแสนยากหนอ
เมื่อการปฏิบัติไม่ได้เป็นไปตามที่หวังภิกษุผู้ภาคเพียรก็ยิ่งท้อใจ
ชาตินี้เราคงไม่อาจบรรลุธรรมได้แน่ เฮ้ย ควรจะกลับไปยังพระอารามเชตวันสักที
เมื่อคิดได้ดังนั้นภิกษุผู้ท้อแท้ก็ออกจากป่าสู่เขตวิหารเชตวันดังเก่า
กลับไปปฏิบัติรับใช้พระพุทธองค์ไปฟังธรรมเทศนาให้ชื่นใจดีกว่ามานั่งหวังบรรลุธรรมลมๆแล้งๆเช่นนี้ เฮ้ยพอกันที
เพื่อนพระภิกษุสงฆ์เมื่อเห็นท่านกลับมาอย่างสิ้นหวังก็พากันปลอบโยนและชักชวนไปเฝ้าขอพระพุทธโอวาทต่อพระบรมศาสดา
อย่าเสียใจไปเลยท่าน ค่อยเพียรภาวนาไปก็ได้ สักวันคงจะเห็นผล
นั่นสิเราไปเฝ้าขอโอวาทพระบรมศาสดากันเถอะเพื่อพระองค์จะทรงชี้ทางสว่างให้ท่านได้บรรลุมรรคผล
อืมก็ดีนะท่าน พระพุทธโอวาทแก้ปัญหาและปลดทุกข์ปวงชนมามากมายนักแล้ว
วาระนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานสติปัญญาและกำลังใจให้ภิกษุนั้นได้ปฏิบัติธรรมต่อไป พระองค์ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วตรัสเล่าวัณณุปถชาดกดังนี้ ในอดีตกาลมีนายวานิชชาวพาราณสีคนหนึ่งบรรทุกสินค้าไปขายต่างเมืองเป็นประจำ คราวหนึ่งวานิชผู้นี้ต้องนำกองเกวียนข้ามทะเลทรายเป็นทางไกลถึงหกสิบโยชน์
โอ้ยคราวนี้ต้องเดินทางไกลยิ่งนักเฮ้อทั้งไกลทั้งร้อนผ่านทะเลทรายอีกต้องลำบากมากขึ้นแน่ๆ
ในการเดินทางครั้งนั้นผ่านผืนทรายร้อนจัดมากจึงต้องหยุดในเวลากลางวันและออกเดินทางในเวลากลางคืนแทน
ตะวันสูงขึ้นแล้วอ่ะต้องรีบพักผ่อนก่อนจะถูกเผาจนตัวเกรียม หยุดก่อนทุกคนหยุดพักกันได้เราจะพักจนพระจันทร์ขึ้นแล้วค่อยไปต่อ
ฮ่าได้พักสักทีเดินทางมาทั้งคืนละนอนดีกว่า ง่วง
อ้าวอะไรจะหลับง่ายขนาดนี้พักปุ๊บหลับปั๊บตื่นมากินกันก่อนสิ
นายกองเกวียนพ่อค้าใหญ่จะหยุดให้คนและโคได้พักผ่อนเช่นนี้เสมอ จนกระทั่งระยะทางเหลืออีกแค่หนึ่งโยชน์หรือสิบหกกิโลเมตรก็จะพ้นเขตทะเลทรายเมื่อได้หยุดพักทุกคนก็ชะล่าใจดื่มน้ำและกินอาหารจนหมด
<laughs> มีความสุขจริงๆ กิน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  กินกันให้เต็มที่ไปเลย พรุ่งนี้ก็ถึงในเมืองแล้ว
ใช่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 ต้องกินให้หมดเกลี้ยงเก็บไว้ก่อนหนักเดี๋ยวก็ถึงที่แล้วค่อยไปหาของอร่อยอร่อยในเมืองกินต่อ
โอ้ย อิ่มจนลุกไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
เมื่อได้เวลาเดินทางต้นหนคนนำทางก็ขับเกวียนออกนำหน้าดังเคย เกวียนทุกเล่มก็ขับตามๆกันไปโดยอาศัยดูทิศจากดวงดาว
อ้าวทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางได้
หุยเล่หุยอ้าวเดินทางกันเร็วๆ จะได้ถึงเมืองไวๆ
โอ้ยยังอิ่มอยู่เลยกินไปเยอะเกินขอนอนต่อในเกวียนละกัน
สายลมเย็นของทะเลทรายยามค่ำคืนและเสียงเอียดอาร์ตของกงล้อประสานกันกลายเป็นดนตรีกล่อมจนต้นหนผู้นำทางเผลอหลับ
เฮ้อลมเย็นดีจังเลยบรรยากาศก็ดี <laughs> งาม เฮ้ยอย่าหลับดิลุงข้าไม่รู้จักทางนะ เออตรงไปก่อนตรงไปก่อนอืมเดี๋ยวข้าบอกทางให้นะ อืม อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้กองเกวียนของนายวานิชแทนที่จะถึงจุดหมายกลับหลงทางเดินทางวนกลับมาอยู่ที่เดิมโดยจะมีใครสังเกตรู้สักนิดก็หาไม่
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
เออนะแกอย่าบ่นเลยเดี๋ยวก็ถึงแล้วมั้ง
นั่นสิ อย่าบ่นเลย เดินทางต่อไปเถอะ
กว่ากองเกวียนจะรู้ว่าหลงทางก็สายไปเสียแล้วยิ่งเดินไกลแดดยิ่งแรงยิ่งแผดกล้า
เฮ้ย นี่พวกเราหลงทางกันหรือเนี่ยแย่จังข้าวปลาน้ำดื่มก็หมดแล้วอ่ะ
โอ้ยหิวน้ำหิวข้าวด้วยหิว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 
เอออย่าบ่นสิยิ่งบ่นก็ยิ่งหิวโอ้ยโอ้ยเมื่อคืนน่ะไม่น่ากินให้หมดเลย อดอืม
นายวานิชผู้นำกองเกวียนเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมรอบคอบจึงออกสำรวจหาทางแก้ไข
ตัวเราจะละทิ้งความเพียรไม่ได้หมู่คณะจะพากันตายเป็นแน่เราต้องอดทนความหวังต้องมีสินะผู้เพียรพยายามไม่เคยสิ้นหวังนี่นา
นายวานิชเดินสำรวจเส้นทางไปอย่างไม่ละความเพียรพยายาม
นั่นไงตรงนี้มีหญ้าขึ้นกอหนึ่งแสดงว่าข้างล่างอ่ะต้องมีน้ำความหวังอยู่ข้างล่างพื้นทรายนี่เอง เฮ้ยพวกเจ้ามาทางนี้แล้ว
โอ้ย ไปไปไหนเหรอท่าน ข้าจะไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว ท่านอะอย่าบอกนะว่าให้เดินทางไปตายเอาดาบหน้านะโอ้ย
ไม่ใช่ข้าเจอแหล่งน้ำแล้วต่างหากพวกเจ้าอ่ะช่วยกันนำจอบนำเสียมมาเถอะเร็วๆเข้าพวกเราจะมีน้ำดื่มแล้ว
ด้วยความดีใจบริวารทั้งหมดช่วยกันคนละไม้คนละมือระดมพลังกันขุดหาน้ำที่อยู่ใต้พื้นทรายเป็นการใหญ่
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยหิวน้ำโอ้ยโอ้ยจะไม่ไหวอยู่แล้วนะเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ขุดตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นมีน้ำสักหยดเลย
โอ้ยขุดลึกแค่ไหนก็เจอทรายกับทรายโอ้ยเหนื่อย
เมื่อขุดไม่พบน้ำทุกคนก็หมดหวัง ยิ่งพบแผ่นหินอยู่ก้นหลุมก็ยิ่งท้อแท้หมดอาลัยตายอยาก
เฮ้ย ทุกคนต่างสิ้นหวังกันหมด ไม่ได้เราจะเป็นอย่างทุกคนไม่ได้เราต้องเพียรพยายามขุดต่อไปจนกว่าจะเจอน้ำ
นายวานิชไม่ยอมสิ้นหวังเขาแนบกายลงเอาหูฟังยังแผ่นหินอย่างตั้งใจ
โอ้เสียงข้างล่างตรงนี้มันเสียงน้ำนี่ ใช่แล้วเสียงน้ำไหลมากมายเลยเฮ้ยมาช่วยกันขุดตรงนี้แล้วมีน้ำแน่ๆ
ได้เลยท่านข้ายังมีแรงพอนี่นะนี่นะนี่นะยา
หนุ่มคนสนิทร่างใหญ่เมื่อออกแรงทุบไม่กี่ครั้งหินแผ่นนั้นก็แหลกทลายลงบังเกิดเป็นลำน้ำพุ่งขึ้นเป็นน้ำพุขนาดใหญ่ชาวกองเกวียนดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
ชัยโย ในที่สุดเราก็เจอน้ำ
รอดตายเพราะเจ้านายขยันแท้ๆ
น้ำใต้ผืนทรายช่วยต่อชีวิตทุกๆคนให้มีเรี่ยวแรงได้หุงหาอาหารดื่มกินเพื่อรอเดินทางใหม่อีกครั้ง
พวกเธอจงจำไว้เถิดความหวังอ่ะย่อมมีอยู่เสมอในชนผู้ไม่เกียจคร้าน
จันทร์ประดับฟ้าสีครามคืนนั้นนายวานิชก็นำพากองเกวียนไปสู่จุดหมายโดยสวัสดิภาพ
เย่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 ถึงเขตเมืองแล้ว
เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสวัณณุปถชาดกจบแล้วทรงแสดงอริยสัจสี่โดยอเนกปริยายโปรดภิกษุผู้ท้อถอยให้บรรลุธรรมณที่นั้น ในสมัยพุทธกาลคนสนิทนายวานิชกำเนิดเป็นภิกษุผู้ท้อถอยความเพียร หมู่คณะชาวกองเกวียนกำเนิดเป็นพุทธบริษัท พ่อค้าหัวหน้ากองเกวียนเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า อกิลาสุโน วันนุปเถขนันตาอุทังคเนตัตถะปะปังอวินทุงเอวังมุนิวิริยะพลูปปันโนอกิลาสุวินเท หัตถยัสสะสันติ ชนทั้งหลายผู้ไม่เกียจคร้านขุดภาคพื้นที่ทางทรายได้พบน้ำในทางทรายนั้นณที่ลานกลางแจ้งฉันใดมุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลังเป็นผู้ไม่เกียจคร้านพึงได้ความสงบใจฉันนั้น